ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาห้าอย่าแปลกใจค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน ป๋าบอกซิบอกคุณผู้ชมนี่มาทำไม
หน้าที่ถือรางวัล
รางวัลอะไรป๋าลองพูดสิ
รางวัลอะไรนะ
ป๋าลองอ่านนะป๋าอ่านมีชื่อรางวัลอ่ะป๋าอ่านที่
สื่อสารมวลชน
ดีเด่นด้าน
ดีเด่น
การคุ้มครอง
การคุ้มครอง
ยาวมากคุณผู้ชมค่ะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อวันที่แปด
แปดมีนา
ค่ะ
มีนาคมนะคะเป็น
วันสตรีสากล
เป็นวันสตรีสากลค่ะจัดขึ้นโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องบอกว่าให้โอกาสให้เกียรติกับเรารายการผู้หญิงทำมา
ให้เกียรติ
ค่ะ
หากินได้รับรางวัลนะคะนั่นก็คือรางวัล
ค่ะ สื่อสารมวลชนดีเด่นด้านการคุ้มครองสิทธิและการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ
สื่อสารมวลชน
เฮ้ย ถ้านับถึงวันที่เรากำลัง on air อยู่ในขณะนี้คือวันที่สิบห้ามีนาคม
อ่าฮะ
ค่ะ
เราดำเนินรายการมาจนถึงตอนที่เท่าไหร่
ก็ on air ไปทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบเจ็ด
กี่ร้อยอะคุณแม่
เลขสวยมาก
สี่สี่สามเจ็ดนะคุณผู้ชม
สี่สามเจ็ด ก็เผื่อล่างเผื่อเผื่อบน สี่สามแปด สี่สามหก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อดักหน้าดักหลัง
อ่า
จริงๆคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนั้นหมายถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนที่เขามาพูดถึงอาชีพของเขาด้วยความภาคภูมิใจที่เขาสามารถเลี้ยงตัวได้เลี้ยงครอบครัวได้ไม่เป็นภาระของสังคมอันนี้คือความตั้งใจสุดแรกของการทำรายการเราอยากให้ออกมาเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายวันนี้ทุกอย่างก็ทำให้เราได้เห็นว่ามีหน่วยงานอย่างเช่นกระทรวงการพัฒนาสังคมและ
อืม ค่ะ
อืม
ความมั่นคงของมนุษย์กับอีกสิบสองหน่วยงานที่เห็นว่ารายการผู้หญิงทำมาหากินนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้สังคมนี้มีกำลังใจซึ่งเราก็คงจะต้องทำหน้าที่นี้ต่อไปให้ดีที่สุดต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านนะโดยเฉพาะทีมพิธีกรทีมทำงานของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ทีมงาน
ทั้งหมดทีมคุณผู้ชมทีมแขกรับเชิญทุกท่านรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองที่มองเห็นกลุ่มเล็กๆของเรานะคะแล้วก็ให้รางวัลที่ต้องบอกว่าเป็นทรงเกียรติกับทุกๆคนนะคะทำให้พวกเรามีพลังที่จะเดินต่อไปขอบคุณแขกรับเชิญที่มารายการของเรา
ใช่
ที่มาหลายๆคนก็เขียนเข้ามาอีกเมื่อไหร่จะถึงคิวเมื่อไหร่จะถึงคิวบอกว่าเดี๋ยวถึงคิวนะคะเดี๋ยวทางเราจะ inbox ไปทุกอาชีพนะคะทางรายการของเราต้อนรับเสมอเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องทีมงานนักดนตรีทุกคนบุคลากรทุกคนที่ในในรายการผู้หญิงทำมาหากินวันนี้พวกเราได้รับรางวัล
นะ
มันจะเป็นพลังที่พวกเราจะมุ่งมั่นแล้วก็ทำงานให้ดีที่สุด
อืม
น
ต่อไปนะคะ
ใช่
ะ
พวกเราทั้งสี่คนนะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็จะทำเจตนารมณ์อย่างที่คุณแม่บอกว่าสโลแกนของรายการของเราเนาะ
เป็นกำลังใจให้ ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาแค่นี้เราก็สามารถที่จะทำให้สังคมนี้น่าอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้ต่อไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอกล่าวขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์ด้วยที่ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
เป็น เอฟ ซี คุณสุนารี
วันนั้นพอดีหนูรถถูกชนท้ายนิดหน่อยก็เลยเลท
อ่า
ก็เลยบอกไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูตามด้วยมอเตอร์ไซค์มัน
แล้วก็ห่อมอเตอร์ไซค์ตามมา
ไม่เคยผิดหวังกับผู้หญิงคนนี้
ทั้งหมดเราขอบคุณทีมงานที่เหนื่อยเหน็ดมาด้วยกันตลอดนะคะที่
ใช่
อืม
คิดงานให้แต่ละตอนและที่สำคัญต้องกราบขอบพระคุณสถานีที่วางให้เราอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆแล้วสถานีเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานกับเรางานนี้ถึงออกมาได้อย่างที่ถูกใจทุกท่าน
อืม
เลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ต้องบอกว่าแขกรับเชิญคนต่อไปคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าแซ่บปากสั่นเลยป้าป้าหมดหน้าที่ยัง
หมดแล้วนะผมไปแล้วนะ
ถือถือรางวัลดีๆถือรางวัลดีๆเอาไปเก็บที่บ้านเอาไป
ชื่นใจกับรางวัลไปแล้วไปไปดูกันว่าผู้หญิงทำมาหากินวันนี้สี่แม่เขาบอกว่าแซ่บนักแซ่บหนาแซ่บจนปากสั่นเนี่ยจะสั่นขนาดไหนโอ้โหคุณผู้ชมดูของที่ยกมาแต่ละอย่างโอ้โหละลานตาโอ้โห ถ้าจะแซ่บจริง
โอ้ย อุ้ย
ว้าย
ฮะ
สน เด้
อะไร
ถ้าจะตักขนาดนี้นะแกไม่ยกไปทั้งถาดเลยแล้ว
อ้าว ก็เขาบอกว่าตักได้ตักเอามันเป็นบุฟเฟ่ต์ all you can eat เข้าใจไหม all you can eat
เจ๊เจ๊
นี่นะไฮ
ฮะ
เราก็ทำกันมาหลายเทปนะทำไมคุณรู้สึกว่าเทปเนี้ยมันตามนิสัยสุนเลยวะ
เออ ก็นี่ก็นี่แหละทุกคนไม่รู้นิสัยที่แท้จริงก็เป็นอย่างนี้
เออแม่
ฮะ
ปากดีเราอ่ะ
อ่ะ
อยู่ที่จะเอามือโกยอยู่แล้วนะฉันรู้
แต่ก็ไม่ถึงศูนย์มั้งศูนย์
ศูนย์
นี่ปากบานด้วยนะ
เดี๋ยวศูนย์เอาไปขนาดศูนย์หมดไหมอะ
ฮะ นี่ไม่ได้สิบุฟเฟ่
ย้อยด้วยย้อย
เราต้องเอาให้คุ้มดิ
ฮัลโหล ทำอะไรกันจ๊ะ
คุณแม่ดูศูนย์นะคุณแม่ดูศูนย์
ตักบุฟเฟ่
อันนั้นเท่าไหร่ศูนย์อันนั้นเท่าไหร่
อ่ะก็เท่ากันค่ะค่าหัวเท่ากันเหมือนเป็นบุฟเฟ่ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวนะเนี่ย เห็นของไฮไหมเห็นของเดียนไหมแล้วของคุณมีต่อยอดขึ้นไปคืออะไร
เออ บายบานด้วยของเจ๊อะ
ไปเอามาจากไหนเนี่ยเนี้ย
ห้ามยกห้ามยกขึ้นนะถ้ายกขึ้นหล่นพรวดเลยคุณผู้ชมขาทั้งหมดนี้คือของแขกรับเชิญเราต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เราเห็นแล้วต้องเอามาออกในรายการผู้หญิงทำมาหากินเธอสามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเธอด้วยการขายทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้แหละเขาเรียกว่าอะไร
เอาเป็นผลไม้แซ่บก็ได้
อ่ะเดี๋ยวถามเขาดีกว่าขอต้อนรับเจนัทจากร้านแซ่บปากสั่นค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
มาเยอะแยะมากมายขนาดนี้คะ
งั้น
ของของเราเป็นเป็นบุฟเฟ่ค่ะลูกค้าสามารถเลือกตักได้เลย
ทำไมหนูถึงเลือกขายเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยจ๊ะลูก
อืม
คือด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบกินแบบนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
แล้วเรามองว่ามันกินเยอะๆมันคุ้มดี
มันสะใจใช่ไหมหนู
เวลาเราไปไปซื้อตามรถอะไรเงี้ยมันได้แค่อย่างเดียว
เออ
แล้วตักเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
แต่ คือจริงๆมันจะมีสองราคามีสามห้ากับสี่สิบ
แล้วอย่างเงี้ยเท่าไหร่ลูก
อันอันนี้ก็ไม่รู้จะคิดยังไงอะค่ะ
คิดดูดิแม่ค้ายังไม่รู้จะคิดยังไงเลยอ่ะ
แล้วมันกำไรเหรอ
เป็นกำไรค่ะเป็นกำไรยิ่งเป็นของสดนี่คือ
ได้เหรอลูก
เนี่ยเจ๊
ได้กำไรค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยกำไรแต่อย่างเงี้ยคงไม่กำไรแล้วนะ เจอลูกค้าอย่างเจ๊
เจอเจอไหมลูกค้าแบบนี้
ส่วนมากเจอลูกค้าตักเยอะมีค่ะแต่ถ้าเยอะขนาดนี้ไม่เคยมี
ไม่เจอ
ก็มีศูนย์คนแรกนี่แหละค่ะน้อง
เออ
เพิ่งมีศูนย์เนี่ยแหละ
บอกเออเออ
เป็นเคสแรกในอาชีพนี้ไปดูไหม
อะไรขายดีสุดหนูจ๋า
อ่าจะมีตะลิงปิงมีกระท้อนแล้วก็มีมะนาว
อ่านี่อย่างนี้
อ๋อ
นี่
ใช่
กระท้อน
ไงกระท้อนแล้วก็มะนาวอ่ะ
ค่ะมะนาว
กระท้อนแล้วก็
แต่ว่ามะนาว
ใช่
มะนาว
เพิ่งเคยเห็นเนาะ
นี่ไงของชอบสองอย่างเลย
คือ จริงๆเป็นคนที่ชอบกินมะนาวคลุกมาก
ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วมันปรูดปราดไหมเวลากินแล้วอ่ะ
มัน มันดีมากพี่
พี่นัทขาตรงพริกเกลืออยากคุยเรื่องพริกเกลือนิดนึง
ค่ะ มาค่ะได้ค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าที่เด็ดสุดก็คืออยู่ตรงพริกเกลือเขานี่แหละคุณผู้ชม
ใช่ไหมคุณแม่พริกเกลือ
สูตรเด็ดของเขามันมาจากไหนสูตรนี้
กะปิคือเราใช้ของภาคใต้คือจัง
ภาคใต้อย่างเดียว
จังหวัดระนองค่ะมันขึ้นชื่อเรื่องกะปิจริงๆมันมาด้วยความบังเอิญคือเพื่อนอะเอามาจากบ้านเขากลับบ้านแล้วเขาเอามาให้เรา
ทำไมต้องที่นั่น
อ่า
ชิมเราเลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรามันอร่อยมากค่ะ
เฮ้ยอร่อย
โหรอ
อืม
ค่ะด้วยรสชาติที่มันไม่เค็มมาก
พี่ทราบมาว่านัทอะเป็นคนที่มีรสมือเขาบอกว่าเหมือนหนูทำอะไรมันก็ลงตัวหมดเหมือนเหมือนผีจับมือทำงั้นเหรอ
มันเหมือนผีจับมือทำจริงพี่คือ
ยังไงอะลูก
จริงๆเราไม่ได้คิดว่าเราจะขายนี่เลยแต่ด้วยความชอบจริงๆอ่ะพอเราจะทำอะไรลงไปปุ๊บเนี่ยการผสมอะไรเงี้ยมันลงตัวหมดเลยด้วยรสชาติด้วยอะไรเงี้ย
ก็จับจับไตไม่ได้ช่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะแม่คือเรากะเลยว่าแบบนี้เลยพอใส่ใส่ไป
กาวเอง
ปัวปัวปัว
ปุ๊บพอมาชิม
เอ้าอร่อยซะงั้น
เอ้า ลงตัวทั้งนั้น
อร่อยเฉย
แต่ก็แต่ก็มีไหมตอนแรกๆแบบรสชาติมันยังไม่นิ่งอะไรเงี้ย
คือตอนนั้นน่ะ มันไม่นิ่งด้วย
อืม
ทุนเราน้อย
อืม
การหาวัตถุดิบเราเจออะไรเราก็ใส่ไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่พร้อม อ
อ๋
ื
ใช่
อมันยังคัดไม่ได้เพราะ
ม
ถูกต้องค่ะ
เราไม่มีทุน
ค่ะ
อืม
ลองผิดลองถูกมาเยอะมาก
อืมอืม
ค่ะ
โดยเฉพาะกะปิหนูใช้วันหนึ่งกิโลอะส่งมาเป็นร้อยๆเลยปะ
คือเราสั่งอาทิตย์หนึ่งร้อยโลค่ะ
ร้อยโลเลยกะปิ
ใช่ค่ะ
แล้วพริกล่ะลูกพริก
อืม
พริกเราใช้พริกจินดาค่ะพริกจินดา
แล้วหนูคั่วเองใช่ไหม
ตอนแรกคั่วเองข้างบ้านเริ่มด่าพอคั่วไปปุ๊บ
อืม
ไป
มันฉุน
ด่าไป
รบกวน
มันเหม็นนะ
<laughs>
เขาลูก
เด้อืม
ใช่ค่ะ
พอเขาด่าหลังจากนั้นก็ไปจ้างข้างบ้านที่
เราก็เลยเริ่มหา
มัน
ด่าละ
มา
ฉุน
คั่ว เขามีรายได้เขาเลยเงียบ
ไม่เปล่าค่ะเราก็เริ่มหาร้านค่ะหาร้านที่มันรับที่เขาทำแบบนี้จริงๆค่ะได้ตาม
ที่ทำอร่อยเนาะ
อืม
รสชาติที่เราต้องการคือความเผ็ดที่มันไม่ได้โดดมากแล้วก็
อืม ไม่ขม
ไม่ขมค่ะแล้วก็หอมสีสวย
อืมอร่อยมาก
อ่า
อ้า
อะไรอ่ะ
มะนาว อร่อยมากคุณแม่
ดีมากค่ะ
อร่อยมากเลย
อ้า
อืมเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
คุณผู้ชม
ท่านผู้ชมนี่นั่งน้ำลายย้อยนะส่วนมากพริกเกลือเนี่ยบางเจ้าเนี่ยเขาก็ใช้น้ำน้ำตาลทรายขาวธรรมดาแต่ของหนูทำไมต้องเลือกเป็นน้ำตาลทรายแดง
เคยใช้ค่ะ
อืม
อ๋อเหรอลูก
แล้วทำไมถึงใช้น้ำตาลทรายแดง
แต่พอเราเอาไปไปคลุกแล้วเนี่ยพอมันเป็นน้ำปุ๊บเนี่ยมันมันจะไม่เกาะพวก ผลไม้อะค่ะรสชาติมันไม่ได้มันไม่มีความหอมของน้ำอ้อยเลย
โอ้เหรอ
เราก็เลยลองเปลี่ยนมาเรื่อยๆพอมาได้เป็นน้ำตาลทรายแดงเราก็ใช้มาเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็ใช้สูตรใช้เป็นของยี่ห้อนี้มาตลอดถ้าไม่มี
แดง
อืม
ก็คือไม่ขาย
อ๋อ
เราเรามีความรู้สึกว่าเหมือนน้ำตาลทรายแดงเหมือนมันจะหอมกว่า
เอาสิ
ถูกต้องค่ะมันมีความ
เนาะ
เอาแต่ว่าไปจริงๆนะเนี่ยเราได้กินแล้วเรามีความรู้สึกว่ามัน
หอม
มันอร่อย
แตกต่างจากที่อื่นมันอร่อยมากคุณแม่
แสดงว่าถ้าไม่มีหนูไม่ขายดีกว่า
ไม่ขายเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเป็นโควิดรอบแรกอะค่ะคือร้านเขาส่งไม่ได้เลยเราก็บอกลูกค้าว่าเราหยุดเลยนะคะเราไม่มี
หยุด
และช่วงพีคสุดหนูขาย
วัตถุดิบค่ะ
อืม
ได้เยอะแค่ไหน
เก้าร้อยถ้วยค่ะ
ถ้วยถ้วยใหญ่ๆแบบนี้
เก้าร้อยถ้วย
ถ้วยนะใช่ค่ะ
เหรอลูก โอ
ตกเท่าไหร่อ่ะเก้าร้อยถ้วย
้
ก็เกือบสามหมื่น
สามหมื่นกว่าบาท
โอ
เดี๋ยวนะขายผลไม้อย่างเงี้ยเป็นวันละสามหมื่นเลยคุณแม่
้
น้องนัทพี่หนุ่มแหม่มชอบถุงมือหนูมาก
อ้าว เอา
หนูถูกหนูถูกต้องมากเพราะว่าการทำอาหารต้องไม่ใส่ถุงมือขาว
เพราะ
ถ้าเกิดว่าถุงมือมันขาดหล่นลงไปในอาหารจะไม่มีใครเห็น
เอามองไม่เห
อ๋อ
คุณต้องใช้สีที่แตกต่างจากอาหารสี
็น
อืม
ม่วงสีน้ำเงินคุณถึง้เห็นเชฟใหญ่ๆหลายๆคนเวลาเขาใส่ถุงมือเขาจะใส่ถุงมือที่เป็นถุงมือสีสีเราจะได้มองเห็นและที่สำคัญสะอาดมากๆทุกอันทุกอันอร่อยแล้วก็สะอาด
โอ อืม เนาะ
แม่น้องมีเมนูพิเศษ
ขออนุญาตเปิดตัวเลยค่ะไม่เคยเปิดตัวที่ไหนเลย
เออ
อะไร
ก็คือเป็นมะปรางคลุกค่ะ
อะไรลูก
มาปาง
อันนี้
ใช่เป็นมะปราง
อันนี้
คืออันนี้อันนี้
สดคลุกค่ะ ค่ะ
ไปชิมสิ
อยากชิมจังเลยอ่ะ
อยู่ตรงหัวเข่า
เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นพิเศษเพื่อรายการเราเลยจ้า
หนูไม่เคยทำเหรอคะ
ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
ทำไมอ่ะแล้ววันนี้ทำไมทำอ่ะ
หนูไปคือหนูไปหาข้อมูลมาเยอะมากหนูอยากได้มะปรางสดมันหายากมากค่ะ
อร่อยมาก
งั้นแสดงว่างั้นแสดงว่ากว่าที่หนูจะทำแต่ละเมนูหนูต้องหาข้อมูล
น้ำลายแตกน้ำลายแตก
หนูหาข้อมูลก่อนใช่ค่ะ
ก่อน โอ้
แล้วแล้วหนูไปรู้ได้ไงว่าพิธีกรชอบมะปรางอะลูก
ซ่อมซ่อม
ก็หนูไม่รู้หรอกว่าพี่กรณ์ชอบแต่ว่าหนูชอบอะค่ะแม่
ซ่อม
ไปดูชิมยัง
อร่อยมากคุณแม่ จุกรูเลยอ่ะ
หนูยังไม่ได้ชิมหนูชิมแต่มะม่วงเมื่อกี้ที่ตักไปล้นๆน่ะ
อร่อยมาก
อืม
เปรี้ยวจี๊ด
โอ้โห
คือเราคิดว่าเราเราเรา
คุณแม่ชอบเปรี้ยวอยู่แล้วไง
ใช่
ทำยังไง
เปรี้ยวถึงบรรพบุรุษเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
<laughs> เปรี้ยวจริงค่ะเปรี้ยวจริง
ว้าว
แต่ว่ามันมีหวานมีเค็มมี
อร่อย
มัน
อะไรของ
ใช่
พอดีมัน
ของน้ำจิ้มมา
มันลงตัว
กลมกล่อม
หนู
ของพริกเกลือมา
พี่ต้องบอกว่าพี่เกลือหนูสุดยอด
นี่แหละ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนูไม่ได้ขายแซ่บแต่หนูขายเสื้อผ้า
อ๋อเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะเป็นคนชอบแต่งตัว
ก็ก็บอกเห็นได้เป็นหมื่นไม่ใช่เหรอลูก
เออ
ค่ะรายได้ดีมากค่ะช่วงแรก
เอาแล้วไม่เลิกอะลูก
อ๋อ
พอมันเข้าปีหกสองปุ๊บเนี่ยรายได้มันเริ่มลดลงจากที่เราได้วันละหมื่นเหลือหกร้อย
มันไปไหนอะลูก
เฮ้ย
อ๋อทำไมลงขนาดนั้นอ่ะ
คือมันมันลงเยอะมากจนเราคิดว่ามันไม่ได้ละ
มันเกิดจากเพราะอะไร
หนูคิดว่ามันเป็น
หนูหนูวิเคราะห์คิดคิดเอาเองว่าว่าไงมันเกิดจากอะไร
เราดูแล้วว่าเศรษฐกิจด้วยค่ะพี่ลูกค้าเราเคยมี
อืม
โอ ที เคยมาซื้อของ
อื
ด้วยสิอ่า
ม
ที่ที่หนูขายเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรม โรงงานนะคะ
อืมอืม
ใช่แล้วเขาเคยมามาทุกอาทิตย์เคยมาซื้อแต่ก่อนนะมีของสวยๆจะซื้อเก็บว่าซื้อเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่พอผ่านไปพอเจอหน้ากันเขาก็จะเริ่มแบบไว้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแบบซื้อไปยังไม่ได้ใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
ใช่
ก็แบบช่วงสิ้นปีพวกงานเลี้ยงสิ้นปีกลางปีก็เริ่มไม่มี
คนเริ่มใช้เงินแล้วคิดเนาะ
เราพลิกตัวเลยเราพลิกตัวเลยอืม
พลิกเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะคะว่าต้องสังเกตนะถ้าสมมุติเราทำธุรกิจอะไรอยู่แล้วมันจากยอดที่พุ่งๆดีๆอยู่
อืม
อืมอืมอืม
อยู่ๆมันหวบลงเนี่ยแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นและส่งผลกระทบกับธุรกิจของเราเพราะฉะนั้นขยับตัวใครเร็วใครเร็ว
ใช่ อะไร
ใครเร็วคนนั้นรอด
ใช่แต่เห็นบอกว่าหนูเองอ่ะ ยอดมันตกมาขนาดนั้นหนูก็ทำฝืนทำไปอีกระยะ
เป็นครึ่งปีเลยค่ะ
โอ
ทำไมอะลูกทำไมถึง
อืมทำไมต้อง
้
คือคือด้วยเราขายเสื้อผ้ามาก่อน
ทนอ่ะ เราก็ยังจับจุดไม่ถูก
เราก็ยังจับจุดไม่ถูกเรามาทำผลไม้เราก็ยังคิดว่า
อืมอืม
ผลไม้คุกมันจะมีคนซื้อกินเหรอวะ <laughs> ความคิดของเราอ่ะพี่มันคุกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มันไม่เคยมีแบบนี้อะค่ะ
อืม อืมอืม
มันจะเซ็งป่าวะมันอืม
มันมัน ใช่ใช่เราคือเราคิดหมดเลยคิดเยอะเราไม่มั่นใจในตัวสินค้าของเราด้วยตอนแรก
แต่หนูเริ่มตัดสินใจเริ่มเพราะอะไร
ก็ คือเสื้อผ้ามันไม่ได้แน่นอนละ
อืม
แล้วมันมาถึงจุดเปลี่ยนที่ลูกค้าเราเริ่มเยอะขึ้น
อืม
เยอะขึ้น
อืม
มีการบอกต่ออะไรเงี้ยเราเลยตัดสินใจว่าสินค้าตัวนี้แหละมันไปกับเราได้ด้วยความชอบของเรา
อืม
ทีนี้หนูอยากรู้ว่าคู่แข่งเยอะไหมอะเนี่ยขายไปเนี่ยคู่แข่งเยอะไหมลูก
ด้วย คู่แข่ง
พี่ตั๊กเคยเห็นไหมไหมล่ะถ้าถ้าแบบเนี้ยบุฟเฟ่กับรถที่เป็นรถเข็นน่ะเราเห็นอะไรเยอะกว่ากัน
พวกรถเข็นนะเยอะแต่บุฟเฟ่ในเจ้าแรกนะ
ถูกเพราะฉะนั้นเขาฉีกแนว
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นบุฟเฟ่ต์แม่ในผู้แข่งของน้องนัทเป็นคนแรก
จริง
ใช่ค่ะ
อืมโว้ยเก่งเหมือนกันเลยเห็นบอกตอนไหนอะที่บอกว่าตอนที่แบบถึงจุดเปลี่ยนมีเงินเหลือติดตัวแค่เท่าไหร่นะพันกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ วันนั้นถือเงินไว้หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท
อืม
เราไม่กล้าบอกคนในครอบครัว
อืม
ไม่กล้าบอกแฟนไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกแม่ว่าเงินเรามันจะหมดแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
คือเราต้องเลี้ยงดูเขาด้วยเราต้องจ่ายภาระเราก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว
อืม
ชั่วโมงเดียวคือเราต้อง
เดี๋ยวทำไมแกต้องรีบเลยขนาดนั้น
ไม่ใช่
ทำไมอะ
พี่ตั๊กคนเราเวลามันมันหลังชนฝาแล้วอะเหลือ
คือ มัน ใช่ค่ะ
แล้วลูก
ตังค์อยู่พันกว่าบาททั้งครอบครัวนี่ไม่ใช่เรื่องปกตินะ
ใช่ค่ะ
มันต้องคิด
แล้ว
เร็วเลยเหรอ
แล้วถ้าวันนั้นเราขายขายเสื้อผ้าไม่ได้นะแม่เราจะเอาตังค์ที่ไหน
ต่อยอด
มาใช้ใช่
แล้วพอหนูมาทำไอ้เนี้ยผลไม้คุกอะทั้งบ้านเขาเห็นด้วยไหม ที่บ้านหนู
ก็ แฟนบอกว่าจะขายได้เหรอใครจะมาซื้อกินอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊นัทมีเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นในการตัดสินใจว่าจะขายอะไรดี หลังจากจองที่ค่ะ ก็เลยต้องคิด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 ให้ได้เดี๋ยวนั้นเลยว่าจะขายอะไร แล้วก็ปิ๊งไอเดียยำผลไม้รสแซ่บแบบนี้ค่ะ
วันแรกสตาร์ทเป็นไง
ก็ลงทุนไปพันหกวันแรกขายได้พันแปดได้กำไรมาประมาณสามสี่ร้อยอะค่ะ
ก็ถือว่าได้นะคุณแม่ถือว่าได้เออ
มองเห็นทางมองเห็นทาง
ใช่ค่ะ
จากวันนั้นสี่ร้อยและวันนี้
เออ
ก็
ขายได้เป็นวันหนึ่ง
มากกว่าขายเสื้อผ้าแล้วอ่ะ
เยอะสุดใช่ค่ะก็เกือบสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหแล้วรู้สึกยังไง
ผัวว่าไงผัวว่าไงทีนี้
ผัวก็ ผัวก็บอกว่าฉันเลิกขายเสื้อผ้าแล้วฉันมาช่วยเธอขาย
บอกแม่สนับสนุนตลอด
อือหือ
แม่สนับสนุนค่ะแม่ชอบค้าขายแม่ชอบทำกับข้าวแต่ในบ้านอะหนูทำกับข้าวไม่เป็นอยู่คนเดียว
เลย อืม อืม
นอกนั้นทำ
แต่
อืม
เป็นหมด
หนูดันทำนี่อร่อยเนาะ
แต่หนูดันทำนี่อร่อย
แต่หนูชอบทำ
เออเว้ย
โอ
เฮ้ยเจ๋ง้อ่ะ
แต่เห็นนัทบอกว่านัทเชื่อว่าตัวเองอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่
ใช่ค่ะ
สิ่งนั้นคืออะไรคะ
หลวงพ่อกลวยขอขออนุญาตจบได้ไหมแม่
ที่ชัยนาท
หลวงพ่อกลวย
ได้ลูกได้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 
มาพี่ล้วงให้ลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่
อ่ะเดี๋ยว
ก็คือขออนุญาตค่ะคือ
ใส่ถุงให้พี่ก่อนนะอันนี้ใส่ถุง
ชัยนาทปะ
จริงๆค่ะ
ชัยนาท
จังหวัดชัยนาทค่ะแม่ใช่ขออนุญาตค่ะ
ชัยนาทเดี๋ยวเขาวิ่งก็ไปรับดูนะแม่
เป็นลูก
จ๋า
หลวงพ่อกลวย
ใช่ค่ะ
ชัยนาทวัดโคสิตารามดังมาก
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ที่หนูนับถืออยู่
ใช่เราเคยไปกราบเราเคยไปกราบ
ใช่ค่ะ
ทำไมใครแนะนำให้ลูกไปกราบท่าน
แฟนชอบ
อ๋อ
เล่นพระ
อืม
เขาชอบพระ
เห็นบอกว่ามีครั้งหนึ่งอุบัติเหตุเหมือนท่าน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเห
ช่วยเหรอ
เป็นอุบัติเหตุใหญ่
รอ
ใช่ก็คือวันนั้นน่ะหนูว่าขับรถไปเส้นชลบุรีอะค่ะเส้นบายพาส ก็คือจริงๆก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุประมาณสามวันหนูฝัน
อืม
ว่ามีผู้ชายอะ มาเปิดประตูรถหนูแล้วบอกหนูว่าให้ขับรถให้ระวังนะให้ระวังให้ระวังอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม
แล้วมันเป็นคืนวันพฤหัส คือเรานับถือหลวงพ่ออยู่แล้วอะค่ะหลวงพ่อท่านจะมีเหมือนแบบเป็นคำที่พูดว่าแบบครูแรงห้ามเล่นอะไรเงี้ย
อืม
เราคือเราเชื่ออยู่แล้ว พอวันนั้นเราขับรถไปอะค่ะเราเป็นคันแรกเลยที่รถเขาหลับในมาคือเขาแบบเหยียบมิดไมเลยค่ะ เขาหลับในแล้วก็เหยียบมิดมามันข้ามเกาะใช่ค่ะเหมือนในหนังอะพี่
พุ่งมาอย่างแรงเลย
รถอะไรหนู
เป็นรถเก๋งอะค่ะ คือข้ามมาเลยแล้วเราเห็นเราก็เลยร้องตะโกนบอกโอ้ยเราบอกในใจเราตายแน่นอน
เออ
เพราะมันห่างไม่ถึงสิบเมตรอะพี่มันมาแบบตรงๆตัวเราเลย
เออ
มีใครเป็นอะไรไหม
ไม่มีใครเป็นไรเลยค่ะ
หนูหักหลบทันใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะมันเหมือนมีมือใหญ่ปัดออก
ฮะ
คือมันมาถึงเราแล้วอะพี่
อุ้ยขนลุก
มันมาถึงไม่ถึงศอกเลยค่ะมันมันจะโดนเราแล้วอะ
อืม
แต่มันเหมือนมีอะไรปัดออกแล้วไปโดนรถตู้
อืม อืม
ไปดูรถที่อยู่ข้างหลังเรา
ข้างหลังค่ะ
โอ้
อืม
คือรับจากเราเต็มๆเลย
รอลูกเหรอ
ค่ะ
เราเรารถตู้ก็เป็นไรไหมลูก
ทุกคนในรถปลอดภัย
ปลอดภัยหมดค่ะหลวงพ่อท่านดีนะท่านช่วยเรื่องค้าขายเรื่องทำมาหากินแล้วก็
อืม เฮ้ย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 
แคล้วค่ะ แคล้วอันนี้ติดตัวไว้ตลอดอะค่ะแคล้ว
ไม่แล้วแล้วเราได้ผลยังไงเราเออ
หนูขออะไรหนูขออะไร
แคล้วคลาดปลอดวันนั้นหนูมีโอกาสไปทำโรงทาน
อ๋อ
หนูก็เลยเข้าไปกราบสรีระหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อคะ หนูว่าอยากดังอยากให้คนรู้จักสินค้าหนูหนูอยากออกรายการทีวีอะไรเงี้ย
เหรอ
อืม
หนูอยากให้หลวงพ่อช่วยหนูหน่อยหนูขอเลยหนูหวังด้วยว่าหนูต้องได้ออกแน่นอน
หนูขอเลยหนูขอเลย กลับมากี่วัน
เอ่อ
นานมากเลยเห็นผล
ไม่นานค่ะเดือนเดือนหนึ่ง
เป็นผลทันที
เดือนหนึ่งเป็นผลทันทีค่ะคือเรามีความศรัทธาอยู่แล้ว
หลวงพ่อให้เราแล้วเนาะ
เราเชื่ออยู่แล้วเพราะเราเราขอหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อให้
อืม
หนูเชื่อแน่นอน
ตอนที่ทีมงานเราติดต่อไปหนูรู้สึกยังไง
หนูดีใจมากค่ะเพราะหนูชอบดูรายการนี้มาก
หนูชอบรายการนี้แต่หนูไม่ชอบพิธีกรใช่ไหม
หนูชอบพิธีกร หนูชอบพิธีกรมาก
ชอบทุกอย่างในรายการนี้ยกเว้น
ชอบจาก
ยกเว้นพิธีกร
พิธีกร
หนู คือรายการนี้คือเอาคนที่แบบว่าคือล้มจริงๆอะ
อืม
คือล้มแล้วเขาไม่หยุด
อืม
เขาพาตัวเองขึ้นมาได้เราก็เลยมองว่ามันเหมือนตัวเราจังเลย
อืม
อืมอืม
เราเอาเขาเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากเอา
อืม
ตัวเราเองเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจเนาะ
เราอะ มาบอกทุกคนเหมือนกันว่าเราก็สู้เหมือนกัน
อืม
แล้ววันนี้ก็เป็นผลแล้วนะคะได้มาออกรายการผู้หญิงทำมาหากินเรียบร้อยแล้วนะใครที่เป็นลูกค้าอยากเป็นลูกค้าเพิ่มก็เชิญนะค
เออ
นะติดต่อได้
ะ
แต่มี
ยังไงหนูเอ้ย
ก็หน้าร้านอยู่ที่ตลาดนัดนินจามตะค่ะชลบุรีค่ะ
อ่าชลบุรี
นั่นน่ะ
เคยไป
อ๋อ
นี่จ้ะ
แอบดูค่ะ
ขายอยู่ชลบุรีใช่ไหม
ใช่อยู่ใกล้ๆกันไหมอ่ะ
นินจาอมตะ
ใช่ค่ะ
Facebook ด้วย
ก็ Facebook ร้านแซ่บปากสั่นค่ะเข้าไปติดตามได้นะคะสั่งได้ค่ะส่งทั่วประเทศเลย
นี
โอ้ย
่
และตอนนี้เป็นไงเห็นบอกว่าขายแฟรนไชส์ด้วยร้านของเรา
มีแฟรนไชส์ด้วยค่ะ
ถูกด้วย
ถูก
เท่าไหร่
ได้อะไรบ้าง
เอ่อคือจริงๆจะมีแบบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นเลขสวยค่ะก้าวหน้า
อืม เอ
โอ้ยอุ้ย
คือสำหรับ
อ
คุณแม่ใครก็มาซื้อแฟรนไชส์ได้ตั้งสามพันกว่า
คน
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้อะไร
คือได้ป้ายร้านแล้วก็ได้พริกเกลือสามสิบ
กิโล
กิโล
โอ้
ว้าว
คือเอาไปขายได้คือ
ได้กำไรเลยอะวันแรกก็ได้กำไรเลยถ้าขายหมด
ได้กำไรเลย ใช่ค่ะ
และอีกราคาหนึ่งคือ
อะนะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ได้อะไร
ได้อะไรบ้าง
และทุกอย่างเลย
ได้ครบทุกอย่างพร้อมขายค่ะ
แบบนี้
แบบนี้เลยใช่ค่ะ
โต๊ะนี้ด้วย
โต๊ะนี้ด้วยไปสอนให้ด้วยค่ะ
เออโต๊ะของเราโต๊ะของเรา
อ๋อเหรอ อ๋อโต๊ะเราโต๊ะเรา
อ่าฮะ
ไม่ต้องให้เขา
ก็ส
ไว้ไว้ให้เราการรายการเราเหลืออะไรไว้ทำมาหากินบ้าง
ก็ได้ ให้เราทำให้เราทำอย่างอื่นที่บ้านวันอื่นบ้าง
เขาบอกขายครั้งแรกก็คืนทุนเลยนะเขาบอกนะ
ถ้าขายครั้งแรกคืนทุนเลยค่ะ
เออน่าสนใจนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเป็นลูกค้าได้ทั้งอยากจะเป็นแม่ค้าเองแฟรนไชส์ก็สามารถซื้อได้ติดต่อเข้าไปใน Facebook
เฟซบุ๊ก ของหนูเนาะ
ร้านแซ่บปากสั่นค่ะ
แซ่บปากสั่น
แซ่บปากสั่นติดต่อได้ทุกรูปแบบยกเว้นยืมตังค์ไม่ได้
ค่ะ ยืมตังค์ไม่ได้
นะไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ว่างแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนัทและครอบครัวนะคะที่นำเรื่องราวต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่มีคุณค่า
กรอบแต่อร่อยทุกอย่างนะ
ค่ะ
มีกำลังใจต่อผู้คนง่ายๆคุณผู้ชมขาทำในสิ่งที่ตัวเองเริ่มต้นว่าเราชอบเนี่ยนัทชอบนัททำ
อืม อืม
อย่าเพิ่งนึกถึงเรื่องเงิน
น้ำลายแตกน้ำลายนางแตก
น้ำลายแตก <laughs> อย่าอย่าเพิ่งนึกถึงเรื่องเงินเป็นเป็นอันแรกเพราะมันจะทำให้คุณเหนื่อยมาก
ค่ะ
ถ้าคุณชอบแล้วคุณลงมือทุกอย่างมันจะตามมาเอง
อือฮึ
ครับ
ใช่
ค่ะ
ผมอ่ะ
ใช่ต้องบอกว่าวันนี้สุดยอดมากขอบคุณน้องนัทและครอบครัวค่ะ
น้องนัท ขอบคุณ
มากเลย
นะครับ
ค่ะ
แซ่บปากสั่น
แซ่บปากสั่นกันไปแล้วช่วงหน้าก็มีเรื่องแซ่บๆรออยู่สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
เหรอ
โอเค
ทำมาหากิน
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษของคุณแม่เลยนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำฟาร์มแล้วมาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมขอต้อนรับคุณสิริพงศ์ค่ะคุณเสียงสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ต้องบอกว่าทำฟาร์มนะคะทำฟาร์มอยู่ดีๆฟาร์มอะไรบ้างคะ
ใช่ฮะ <laughs> เอ่อจริงๆแล้วทำฟาร์มไก่ไข่ ครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีฟาร์มสุกรด้วย
ค่ะ
ครับอยู่ที่นครนายกแล้วก็ที่พิษณุโลก
เป็นชาวฟาร์ม
ทั้งสองที่
ฮ่า
ค่ะ
เป็นเกษตรกรฮะ
ฮ่า
<laughs> เป็นเกษตรกรทุกวันนี้ไข่ที่พวกเรารับประทานเนี่ยน่าจะมาจาก
อืม
ฟาร์มของคุณเสียงไม่
อ๋อเป็นไข่ของคุณเสียงเหรอคะ
เดี๋ยว
ไข่ที่ฟาร์มไข่ที่ฟาร์ม
ไข่ไก่ของที่ฟาร์ม
ไข่ไก่ฮะไข่ไก่ครับ
ไม่ใช่ไข่ของคุณเสียง
นั่นแหละค่ะแม่
เสียงมาทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ยังไงอะ
ต้องเกริ่นย้อนกลับไปนิดนึงตั้งแต่ปี สี่สิบ เนี่ยผมก็เริ่มกลับมาทำธุรกิจฟาร์ม
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นธุรกิจของครอบครัว
ค่ะ
ก็ทำมาเรื่อยๆขยายมาเรื่อยๆจนกระทั่งเราทำงานเราก็คิดว่าทำงานฟาร์มเราทำงานทุกวันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อือหือ
แต่มันก็เกิดปัญหาขึ้นพอเกิดปัญหาขึ้นปุ๊บโดยส่วนตัวก็เลยต้องคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงล่ะก็เริ่มหาวิตามินเริ่มแรกเราหาวิตามินกินก่อน พอกินไปกินมาได้ concept ของของจากต่างประเทศพอได้ concept นั้นมาเราก็เลยเริ่มหาทีมวิจัยแล้วก็ใช้ concept ของต่างประเทศเลยได้เป็นแอปโซออกมานะแอปโซประกอบไปด้วยนะวิตามินแล้วก็เกลือแร่
สำหรับแอปโซหนึ่งนะคะมี gum arabic ค่ะไฟเบอร์จากรำข้าวโอ๊ตไฟเบอร์จากเมล็ดถั่วลันเตาสารสกัดจากอะเชโรลาเชอรี่เบต้าแคโรทีนวิตามิน อี วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง ส่วนแอปโซสองนะคะมีโพแทสเซียมแคลเซียมคาร์บอเนตแมกนีเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมแลคเตตเบต้าแคโรทีนวิตามิน ดี สาม แอปโซหนึ่งและแอปโซสองเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดชงคุณผู้ชมค่ะดื่มง่ายดื่มอร่อยรสชาติดีค่ะ
ข้อดีของทั้งสองตัวนี้คือละลายน้ำแอปโซถึงออกมาเป็นในลักษณะของวิตามินละลายน้ำแอปโซเดย์เนี่ยประกอบด้วยสองอย่างแอปโซเดย์กับแอปโซไนท์นะครับแอปโซเดย์เนี่ยวิตามิน
อ่า
อือฮึ
นะฮะในหนึ่งซองเนี่ยยี่สิบห้ากรัมแต่เนี้ยอยู่ในแค่หนึ่งซองเท่านั้น
อือฮึ
อืม
ส่วนแอปโซไนท์
นะครับ ก็คือเป็นพวกเกลือแร่แล้วก็วิตามิน
อืม
ตื่นเช้ามากินตัว day ก่อนนอนกินตัว night
บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าแอปโซเนี่ยมีสองสองแบบก็คือแอปโซสำหรับ
สองแบบ
day ก็คือกลางวันและแอปโซ
ค่ะ
night สำหรับกลางคืนคุณพ่อคุณเสียงเองอ่ะพ่อ
เจ็ดสิบห้าแล้วฮะยังขับรถจากนครนายกไปพิษณุโลก
โอ
โอ้โห
เองอยู่
ขับรถ้เองอ่ะ
ฮะ
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมขายังไงก็ตามสิ่งที่เราจะแนะนำก็คือการพักผ่อนที่เพียงพอการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่การออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย
อืม
สิ่งที่ช่วยหนุ่มได้ปัจจุบันนี้ทำงานได้อย่างสดชื่นก็คือแอปโซเดย์และแอปโซไนท์วันนี้
วันละหนึ่งซองเท่านั้นเอง
วันละหนึ่งซองวันนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจแล้วอยากจะลองสาวๆถ้าหากว่าอยากจะลองนะคะหนุ่มมีโปรพิเศษขออนุญาตคุณเสียงได้ไหมคะ
ครับเชิญเลยครับ
พร้อมค่ะ สตาร์ทเลยค่ะ
นะคะสำหรับแอปโซหนึ่งก็คือ Day แอปโซสองก็คือ Night ถ้าสองกล่องนี้รวมกันในราคาปกติ
ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้คุณเสียงมาเองคุณหนูแหม่มมาเอง
อืม
ขอจัดโปรให้คุณผู้ชมรับไปเลยอย่างละหนึ่งกล่องในราคาพิเศษสุดเดี๋ยวนี้และตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับ ห้าสิบท่านแรกที่โทรเข้ามาทันตอนนี้นะห้าสิบคนเท่านั้นนะห้าสิบเอ็ดไม่รับนั่นก็คือคุณจะได้แก้วสำหรับปั่นเป็นแก้วพรีเมียมคุณผู้ชมค่ะเทแอปโซลงไปปุ๊บตามน้ำเย็นปั๊บกดปุ่มปุ๊บปั่นให้เลยคุณผู้ชมกินได้อย่างสบายใจชื่นใจด้วย
อ่า ค่ะ
ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรตอนนี้เลยคุณผู้ชมหนึ่งสองสามห้าหรือว่า Facebook ก็ได้คุณผู้ชมค่ะแอปโซ thailand หรือว่า
อืม
add ไลน์ก็ได้นะคะ at sign แอปโซ thailand ตามหน้าจอเลยหรือว่าคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาแล้วแคปหน้าจอเรามีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นวันนี้วันเดียวคุณผู้ชมจะได้แอปโซหนึ่ง
หา ค่ะ
หนึ่งกล่องแอปโซสอง หนึ่งกล่องทั้งหมดนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทแต่จ่ายตอนนี้และเดี๋ยวนี้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นและที่สำคัญห้าสิบท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้คุณรับไปเลยค่ะสำหรับแก้วปั่นเกรดพรีเมียมคนละหนึ่งใบหนึ่งชุดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรที่ หนึ่งสองสามห้า หรือว่า Facebook แอปโซ Thailand add ไลน์ก็ได้ค่ะ at sign แอปโซ thailand สแกน คิว อาร์ Code ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ด้วย
ทีหนึ่ง
นี่คือการลงทุน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับแอปโซทั้งหนึ่งและสองโทรเดี๋ยวนี้เลยค่ะหนึ่งสองสามห้าหรือว่า Facebook แอปโซ Thailand ไลน์ด้วยค่ะ at sign แอปโซ Thailand ฝากไว้ด้วยอยากให้ทุกคนได้ลองและทุกคนจะรู้สึกแบบสดชื่นสดใสเหมือนที่นุ่มแหม่มเป็นเหมือนกับที่พี่ไฮเป็นด้วย
อืม ใช่
ใช่
ค่ะวันนี้
ค่ะ
แล้ว
ขอบคุณพี่เสียงมากๆเลยนะคะนำสิ่งดีๆมาให้กับพวกเรานะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณ
คุณเจ๊
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะเจอ
ครับ
ะ
กันที่ฟาร์มนะคะเราจะไปฟาร์มหลายทีแล้วยังไม่ได้ไปสักทีเลยอ้าวจัดมาพี่สุขา
ค่ะ คำคมวันนี้นะคะเดือนมีนาเป็นเดือนที่สามของปี
ใช่ค่ะ
แล้วเงินใช้หนี้จะมีเดือนไหนของเดือนละจ๊ะ <laughs> จะมีเดือนไหนละจ๊ะ
โอ้โหโอ้เดือนมีนานับแล้วไปสามเดือนนะแต่ถ้าเกิดเดือนใช้หนี้จะมีเดือนไหนไหมจ๊ะ
อ่า จ้า
ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ